Factvourite ชีวิตติด Facts ในซีซั่นที่ 1 นี้ เราจะพาทุกคนไปค้นความลับของภาพยนตร์ดัง ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
All I have for you is a gesture in combination with a word, Tenet.
TENET เกือบจะได้มีชื่อเรื่องว่า Merry Go Round ซะแล้ว คำว่า TENET ถือเป็นหนึ่งในคำประเภท Palindrome หรือคำที่ไม่ว่าจะดูตัวอักษรจากหน้าไปหลัง หรือหลังมาหน้า ก็สามารถอ่านออกมาได้เป็นคำเดียวกัน ซึ่งก็สามารถแสดงคอนเซปต์หลักของภาพยนตร์ ที่ผู้ชมต้องหัวหมุน กว่าที่จะสามารถเข้าใจพล็อตและสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ได้เป็นอย่างดี สำหรับ Merry Go Round ที่เป็นชื่อแรกนั้น ก็สามารถสื่อถึงคอนเซปต์ของภาพยนตร์ออกมาได้เช่นกัน แต่ดันขาดความเรียบง่ายในการสร้าง Impact ให้กับผู้ชม สุดท้ายแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้จึงได้ใช้ชื่อว่า TENET นั่นเอง